你这枵饿鬼啊ลือไอ้ผีตายอดตายอยาก ยังจำคำด่าคำนี้ได้ใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมว่าคำที่เราใช้ด่ากันนี้ มันมีรากเก่าแก่สุดๆเลยนะ เพราะถ้าแต้จิ๋วพูดว่าโต้คุงหรือโต้เอียว มันก็แปลว่าหิวทั้งคู่ จีนกลางจะพูดว่าตู้สือเกอความเจ๋งก็คือคำว่าเอียว นี่เป็นคำโบราณที่จีนกลางปัจจุบันเลิกใช้ไปแล้ว แต่แต้จิ๋วยังเก็บรักษาไว้ได้ เล่าแต้จิ๋วคุยเรื่องเก่าเขากิน all right Sweet แล้วรู้ไหมครับคำนี้ไม่ธรรมดาเลย เพราะมีหลักฐานบันทึกว่าใช้กันมาตั้งแต่ราชวงศ์ฮั่นตะวันออกหรือเอาฮังเกือบ พันแปดร้อย ปีมาแล้ว พ่อมักจะพูดว่า哇，肚枵了，买买来接好，肚子饿得要命，赶紧去找点吃才是。肚แต้จิ๋วคือโต้แปลว่าท้องเซียวเอียวคือท้องว่างๆ赶紧แม่แม่เร็วๆอย่างด่วนเลย找点吃ช่วยเจี๊ยหาของกินอีกเจี๊ยข่วงก็เอียวก่อกุ้ยแปะเอียวมันใจกุ้ยสี่บ่อเจี๊ยเหลียวเขากินยังกับผีตายอดตายอยากเลย ไม่รู้ไม่ได้กินมากี่ชาติแล้ว他吃得像饿鬼一样，好像好几辈子没吃过东西了。枵饿鬼หรือผีอดอยากใช้ว่าคนที่กินอย่างมุมมามได้ แต่ในครอบครัวแต้จิ๋วเรายังใช้หยอกลูกหลานแบบน่ารักน่ารักได้ด้วย ขึ้นอยู่กับน้ำเสียงและก็บริบทคำว่าเซียวหรือเอียวแต้จิ๋วยังใช้กันอยู่ทุกวัน ไม่แปลกที่วัยรุ่นสมัยนี้จะรู้สึกว่าพูดแต้จิ๋วแล้วเท่ เพราะเรากำลังรักษารากเหง้าและความทรงจำของครอบครัวไว้ในชีวิตประจำวัน